โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ ต้องบอกว่ามันก็เป็นวันใหม่นะครับตอนเวลาเที่ยงคืนของวันที่14นะครับมันก็ได้มีนักสำรวจหญิงแห่งไททันเข้ามานะครับก็ นั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนจะมีสัตว์มาด้วยนะนี่ก็คือสัตว์มานะครับก็ชื่อว่าอะไรอะ มังกรน้อยแล้วกันเรียกว่ามังกรน้อยน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะต้องเรียกว่านอนไหมนอน <laughs> นอน เหมือนมันจะมี quest ที่แบบเติมเพชรแล้วได้ skin นี้มาด้วยนะครับก็นี่เลยครับสำหรับ skin นี้ ก็คือคนที่เติมเพชรในจำนวน199เพชรก็จะได้ skin นี้ไปเลยนะครับแต่ยังไม่ได้ตัวนะตัวต้องสุ่มเอานะครับ โอเคผมว่าไปดูที่ร้านค้าก่อนดีกว่านะครับสำหรับชุดใหม่ที่เรา ได้ต้องบอกว่าชุดใหม่ที่ได้เพิ่งเข้ามานะครับก็ 1,499 เพชรนะครับก็ตีไป 1,500 1,500 แล้วกัน ผมก็ซื้อไปเลยนะครับ มีคาสะ ได้มา1ชุดแล้ว คนก็เชิญเหลือเกินเนี่ยโคตรเท่บอกเลยแพ็คทีมสำรวจหญิงกดเปิดไปเลยนะครับโอเค แล้วก็ผมก็จะไปสุ่ม Lucky Royale เอานะครับก็คือจะหาคู่หูใหม่นั่นเองก็คือมังกรน้อยนะ นี่นะครับมันก็จะมีให้หมุน25เพชรกับ250เพชรส่วนของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ผม มันมีเหรียญโทเค็นด้วยนี่หว่า คือเหรียญโทเค็นนี่มันเอาไว้แลกอะไรอะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนดูก่อนนะครับว่ามันเอาไว้แลกอะไรได้นะครับ ไม่มีเหรอ ไม่มีให้แลกเนี่ยมันก็บอกว่ามันเอาไว้แลกไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมดูที่ร้านค้าดิมันมีไว้ให้แลกหรือเปล่าวะหรือมันยังไม่เข้ากันหรือยังไงครับแต่มันมีเศษแหละผมว่ามันน่าจะมีให้แลกอยู่นะ แต่อาจจะเป็นแลกพวกแบบพวกตัวแล้วก็ skin อย่างนี้นะผมว่าแต่มันยังไม่เข้ามาอาจจะเข้ามาตอน10 โมงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ งั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่าผมสุ่มเลยดีกว่านะครับก็ประเดิมที่250เพชรนะครับด้วยกล่องทองนะครับ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเฮ้ย มันจะได้ง่ายเกินไปเปล่าโอ้โห มาแล้วสุดยอดไปเลยโอ้โหผมได้นาคน้อยนะครับโอ้โหผมได้นาคน้อยที่แรกผมคิดว่า ได้ตัวใหม่มาเลยไงสีทอง แสดงว่ามันก็ drop สีทองตลอดดิถ้างั้นเนี่ยอันนี้ก็สีทองอีกแล้วดิ โอ้โหตัวซ้ำนะครับ ตอนนี้ก็เสียไป500แล้ว2ครั้งก็500เพชรแล้วนะครับ โอ้โหแต่ได้มาตัวเดียวนะ มาครับรอบที่3 750โอ้โห โจะโจะโอ้โหซ้ำ2ตัวนะโอ้โห3ตัว4ตัว <laughs> ถือว่าแม่งโคตรเกลือเลย แล้วก็ครั้งที่4ครับ 1,000 เพชรนะครับโอ้โหผมได้ซ้ำอีก1ตัว โอ้โห 1,000 เพชร254 ครั้งไปแล้ว เสียไปแล้ว 1,000 เพชร ครั้งที่ 5 นะครั้งที่ 5 <laughs> คือผมไม่รู้ว่ามันใช้โทเค็นแรกเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันผมน่าจะได้เลยใช่ปะเอ้ยสวย ผมได้รางวัลหายากก็คือได้แพ็คมานะครับ ได้แพ็คมาหรือตัวละคร เดี๋ยวผมขอดูก่อนเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> คู่หู อ้าวอันนี้คือยังไม่ได้ใช่ไหมคือ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้ skin มาวะ เฮ้ยมันเหมือนมันจะบอกว่ามันจะได้แพ็คใช่ไหมผมเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นรางวัลที่2อ่ะ คืออันนี้คือ skin อันนี้คือแพ็คอันนี้คือตัวละครตัวแรกแต่ผมได้แพ็คมา ก็คือผมได้แพ็คมาผมก็ต้องไปเปิดใช่ไหมต้องไปเปิดดิ อยู่ในแต่งตัว <laughs> โทษทีครับสมองมันค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะ นี่ผมได้มาสองอย่างเลยครับก็คือ skin นะครับ ก็คือได้ทั้ง skin แล้วก็ได้ทั้งตัวละครมาอันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงก่อนนะครับผมก็จะเลือกเคลลี่เอาละกันนะครับเพราะ เคลลี่ก็เป็นตัวแบบเป็นตัวต้นแบบอะเป็นตัวต้นแบบของผมอะที่ผมเล่นแบบส่วนมากนะ เลื่อนมากก็เหมือนมีตัวละครเยอะแต่ก็มีแค่นี้เนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนชุดเลยนะครับเป็นชุด นักสำรวจหญิงนั่นเองนะครับก็มิคาสะนั่นเอง โอเค อันนี้เท่ปะเท่อยู่นะอันเนี้ยแต่ผมว่าใส่แว่นดีกว่าวะเท่กว่า ดูน่ารักเด็กเนิร์ดดี โอเคเดี๋ยวขอกดรับอะไรไปเรื่อยก่อนนะครับ ได้มาอีก3เพชร คืนทุนไหมเนี่ย โอ้โหต้องบอกว่าอีเวนต์นี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าวันอาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะเจ็บเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรามาหามังกรน้อยกันดีกว่านะ มังกรน้อยก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะคือ เราจะมองเห็นคู่ต่อสู้1คนนะครับที่ใช้แบบพยาบาลนะในระยะ30เมตรแต่เวลแรกมันก็10เมตรไงเวล2ก็20เมตรนะครับ โอเคผมกดอัพเลยดีกว่าผมมีอยู่61อันนะครับสำหรับอาหารสัตว์นั่นเองนะ เหมือนเราต้องอัพเวลเท่าไหร่เนี่ยเราถึงจะได้ skin อันกลางมาได้ด้วยนะครับเป็น skin แบบว่าปลดล็อกเมื่อเราเวลเยอะนะครับ เหมือนแบบมันเป็นแบบเวอร์ชั่นวิวัฒนาการแล้วนั่นเองนะเลเวล6ก็ได้แล้วนะน่าจะเวล6แหละสำหรับตรงนี้แต่ผมใช้ skin นี้ดีกว่านะครับ ลันเดอร์ลอด skin ลันเดอร์ลอดแล้วก็มีท่าเต้นนะครับสำหรับคู่หูของเราก็ทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน คือที่ผมหาตัวนี้เพราะผมแบบ GM เขาบอกไปแล้วไง ว่าแบบว่า มันของมันต้องมีนะสำหรับตัวนี้คือมันน่ารักไงน่ารักนะผมก็เลยหาจัดทำการหามันนั่นเองนะแต่ผมรู้สึกว่าท่าเต้นเนี่ยมันเฉยๆมากเลยนะครับ รู้สึกว่ามันจะ ไม่มีอะไรเฟี้ยวเท่าไหร่เลยสำหรับท่าเต้นก็มีแค่แบบความน่ารักของตัวละครนี้เท่านั้นเองนะเอ้ยของคู่หูนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะแบบจะไปเล่นสักแมตช์ให้ดูกันแล้วกันนะ <laughs> ว่าแบบเราจะอยู่รอดหรือเปล่าจะเป็นยังไงแบบ ด้วย นักสำรวจหญิงชุดนี้ คือตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมก็ไปเล่นไอ้นี่ดีกว่าวะ 44 ธรรมดาดีกว่านะ ชิวๆไปแต่ก็น่าจะเจอตึงค่อนข้างตึงอยู่มั้ง แต่ผมอยากรู้ว่า skin มันคือ skin เดียวกันใช่ไหมที่เติม199กับไอเนี่ย <laughs> ใช่มันคือ skin เดียวกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห เราก็มาดูชุดของนักสำรวจหญิงของเรากันดีกว่านะ นะก็ค่อนข้างที่จะ ก็ได้อยู่แหละเฮ้ยได้อยู่นี่มันแปลว่าไม่ได้หรือเปล่านะต้องบอกว่าก็ได้นะครับก็ได้ <laughs> ก็ได้ไม่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับชุดสำรวจหญิงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดก็ประมาณนี้เลยตามที่เห็น เฮ้ยเอาตาย หมดตี้เลย ไม่เหลือใครสักคนเลยเก่งเกินไปบอกว่าตอนมืดอ่ะ มันตึงกันขนาดนี้เลยเหรอขนาดผมเลือกมาเล่นใน map ธรรมดานะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าไม่ได้จัดแรงอะเล่นอยู่ใน map ธรรมดา แล้วผมว่าผมเอา M4 ไปดีกว่านะเผื่อจะช่วยทีมได้นะครับคือต้องบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้เล่นเกมเก่งนะครับ ผมก็แค่เล่นถูๆไถๆไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ ส่วนถ้าใครที่แบบที่ดูพอแล้วก็ปิดคลิปไปได้นะอันนี้ก็ผมก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับทำไมรู้สึกช่วงนี้มันเมาส์หลอนเหลือเกิน ผมก็มาแบบให้ดูชุดเฉยๆนะว่าแบบว่าพอเข้าไปในเกมมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะ ผมก็เลยแบบกะจะมาเสริมนิดนึงแล้วกัน จริงๆมันก็จบไปที่นาทีที่6นาทีที่7แล้วนะครับก็แล้วแต่นะครับถ้าใครที่ยังอยู่ด้วยก็ขอบคุณครับ <laughs> ต้องขอบคุณครับด้วยนะ แต่ถ้าใครที่แบบมาดูสุ่มก็ประมาณนั้นครับก็เสียไปประมาณ 2,250 เพชรนะครับ แล้วก็รวมอีก 1,000 1,400 โอ้โห เพื่อนเราก็เก่งอยู่นะ ช่วยยิงนิดเดียวเอง ก็เอา 1,499 ก็ 1,500 1,500 บวกกับ 1,200 ก็ 2,000 เท่าไหร่ 2,700 นะ 2,799 ใช่ป่าววะ เฮ้ยผมว่ามันยิงกันค่อนข้างแม่นเลยดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนก็สู้ๆแล้วกันนะสู้ๆแล้วกัน โอ้โหใจดีจังเปิดวงให้ชุบเลยวะ โอเค นี่เห็นไหมคือมันจะมี mark ขึ้นนะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนของเราจะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับ mark ที่มันขึ้นเมื่อกี้นี้นะ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเพื่อนเห็นด้วยหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ถามว่ามีประโยชน์ตรงไหนหรอผมว่าจะมีประโยชน์อย่างเดียวก็คือแค่ตรงรู้ว่าศัตรูนั้นน่ะ กำลังพันยาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นครับคือถ้าเขาพันยาอยู่เราสามารถชาร์จได้นะถ้าเราเข้ามาหลังอ่ะคือมันจะเห็นว่าเขาพันยาอยู่ไงคือเราจะรู้ไงแต่ถ้าถามว่ารู้ตำแหน่งผมว่ามันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะเพราะแมปมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับสำหรับ CC แมปใหญ่นี่เลิกคิดไปได้เลยนะครับผมว่าเอามาแค่เพื่อความน่ารักดีกว่านะครับแล้วก็ หา skill อื่นมาใช้ดีกว่านะน่าจะดีกว่านี้นะครับ โอเคผมว่าผมต้องทำหน้าที่แล้ววะผมต้องไปเล็งแถวแถวรถ เฮ้ยมีคนเปล่าเหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็น โอ้โหไม่เป็นไรครับยิงไม่โดนแล้วก็ถอยดีกว่าเฮ้ยแต่เพื่อนเราทำน็อกไปแล้วนะผมว่าเราดันไปดีกว่าวะ แต่ต้องดันอยู่ห่างๆนะครับเพราะเราไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นแต่เราก็ยิงได้เรื่อยๆยิงได้เรื่อยๆ โอ้โห2 เม็ดไป2 เม็ดไปน้องชาย มันก็ไม่ใช่2 เม็ดนะ2 เม็ดที่โดนหัวไง แต่ใช้แม็กกี่แม็กก็นั่นแหละครับก็เยอะอยู่พอสมควร ใช้หลายแม็กที่มันไม่ใช่2แม็กแต่2แม็กก็คือยิงหัวนั่นเองที่โดนหัว2นัดนะโอ้โหยิงเพื่อนเราล้มซะได้ เราต้อง mark ให้เพื่อนดีกว่าวะเพื่อเราจะได้รู้ว่าอยู่ตรงนี้เฮ้ยโอ้โห โคตรเจ็บเลยนะเหลือ9เหลือ9เหลือ9เองอะเลือดอะ ผมขอฮิวดีกว่าวะเดี๋ยวผมแบบไปตายแบบเขินๆไง เก็บปืนด้วยหิว เอาปืนเพื่อนมาใช้ โอ้โหสวยงามเพื่อนแบกนะครับชิวๆไปนะครับคืนนี้ สำหรับตัวละครนี้เราเป็นตัวละครผู้หญิงไงความสามารถในการยิงก็เลยลดลงนะ <laughs> อ้างไปเรื่อยจริงๆแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากสุ่มหรอผม ว่ารอกิจกรรมให้มันมาแบบครบก่อนก็ได้นะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเหรียญน่ะเหรียญมันเอาไปทำอะไรได้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าเหรียญมันต้องใช้เท่าไหร่ในการที่จะแลกแบบว่าแลกโดยไม่ต้องสุ่มได้เรื่อยๆเหมือนผมอะคือผมสุ่มไปแล้วไง ผมก็เลยแบบสุ่มยาวนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมมาคำนวณใหม่ก่อนที่แรกมันเท่าไหร่นะ มัน1,250กับพันประมาณ1,500นะครับ ก็อยู่ประมาณ 1,750 1,749ใช่ป่าวะ2ใช่ประมาณ1,749นะครับ1,749เฮ้ย2,749โอ้โหพูดผิดพูดถูกเยอะ <laughs> เล่นเกมไปด้วยคิดไปด้วยไงมันก็เลยมึนๆอย่างนี้นะครับ1,749นะใครสนใจก็เอ้ย2,749ใครสนใจก็ สามารถที่จะไปสนใจเลือกซื้อกันได้นะ เอ้ยเพื่อนต้องการเราเพื่อนต้องการเรา โอ้โห ผมว่าผมชนะอยู่แล้วแค่นี้ชิวๆเพราะผมมาเก็บงานนั่นเองตายซะโอเค เดี๋ยวเพื่อนจะคิดว่าแบบว่าพูดไม่หยุดเลยแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์นะผมพูดกับตัวเองเฉยๆค่อนข้างหลอนอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นวินสุดท้ายแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่าเหมือนกันนะครับเพราะเกมมันแบบพลิกได้เสมอนะ มันพลิกได้เสมอ ซื้อไอวอลกับซื้อชุบมาก่อนละกัน แต่ผมแค่แบบว่ารอบนี้ก็คือเขามาในรูปแบบที่เราแบบรับประกันไปเลยนะโดยเราไม่ได้ต้องสุ่มแต่สำหรับชุดเอเลนของผมต้องสุ่มไงไททันเอเลนอะเสียไปต้องแบบประมาณเกือบ 2,000 นะก็ตีไป 2,000 เลย แต่อันนี้ก็คือเหมือนเขาคิดว่าผมจะเกลือต่อไงเขาก็เลยแบบมารับประกันให้ผมเลยดีกว่าอย่างงี้ไง <laughs> เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีแต่ผมชอบกาชามากกว่านะครับผมอยากให้แบบ สุ่มผมรู้สึกว่าสุ่มสนุกกว่านะ ดูอย่างสัตว์เลี้ยงนี่เสียไปต้อง 1,200 สัตว์เลี้ยง1,200เสื้อ1,500โอ้โหรวมกัน2,700เฮ้ยไม่เห็น โอ้โหเข้าหัวไปนัดนึงโอ้โหแต่ผมไม่ชอบโล่โคโน่เลยนะครับผมเป็นคนที่แบบ กลับมาเล่นตอนช่วงไม่ทันโคโน่อะต่อให้ผมซื้อได้ผมก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกมันไม่ค่อยเท่เลยวะ โอ้โห แม่งโดนหัวด้วยหลบทันไหมเนี่ย เฮ้ยผมอาจจะชุบได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ทันนะครับ4วิ 4-5 วิมั้งเมื่อกี้น่าจะ 4-5 วิแหละ ชุบไม่ทันตอนนี้ก็น่าจะแพ้ตามท้องเรื่องนะครับ ก็ตามสเต็ปอะสมาธิไม่มีเลยพูดไม่หยุดไงเดี๋ยวมันจะเกมมันจะเงียบเหงาเกินไปนะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเริ่มตึงแล้วหรือเปล่า ข้างนู้นเหมือนจะเอาจริงกันแล้ว ผมเอาสกา แล้วซื้อเกาะนี้ไปหล่อยข้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปทางซ้ายกันดีกว่าซื้อชุบด้วยเผื่อมีเหตุเกิดฉุกเฉิน โอเค เดี๋ยวผมจะต้องไปปราบไททันนะแต่ผมไม่มีใครเล่นชุดไททันเลยนะมีผมเล่นที่ผมเห็นผมเล่นอยู่คนเดียวอ่ะชุดไททันน่ะต้องใส่แบบว่า ไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ การตลาดยังแบบเจาะตลาดเด็กไม่ได้นะครับต้องพูดเลยว่าเจาะตลาดเด็กไม่ได้นะแต่เจาะตลาดผมได้เพราะผมเป็นคนรีวิวไง เฮ้ยมีมาร์คจัดเลยทีเนี้ย โอ้โห เนี่ยวงโคโน่คือเราต้องแบบถ้าหยุดยิงได้ก็หยุดยิงได้นะแต่ถ้าอยากเจาะก็เจาะเลยก็น่าจะดีกว่านะครับเฮ้ยตรงนี้โอ้โหสวยเพื่อนล้มหนึ่งครับมีข้างหลังอีกหนึ่ง มาดิ โอ้โหเพื่อนน็อกคือผมว่าเขายิงแม่นกันมากเลยนะครับตอนคืนนะดีเซิร์ตแบบทีละนัดทีละนัดอะยิดเข้ แม่นเกินไปหรือเปล่าหัวโอ้โหหัวไม่ติดเลย หัวไม่ติดเลย โอ้โหสวยติดเม็ดนึงขอซ้ำก่อนแล้วกันโอ้โหไอวอลหมดเวรกรรมตั้งแทนดีครับ โอ้โหจะมีคนเข้ามายิงผมว่ะโอ้โหเสื้อแดงว่ะ เฮ้ยดีนะครับไม่ซ้ำผมยังมีเข็มชุบผมยังเล่นได้ต่อนะครับสำหรับตรงนี้ โอ้ผมตั้งไอวอลเก็บของนิดนึงก่อน ขอพันเลือดก่อนโอ้โหเหลือคนเดียวซะแล้วว่ะ <laughs> ไม่น่ารอดบอกเลยว่าไม่น่ารอด เอ้ยมาดิขอแก้มือหน่อยสวย โอ้โหมีเพื่อนขว้างระเบิดมาวะ มาแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นสีส้มไหมเฮ้ยมันชุบโอ้ยยิดเข้ คือผมไม่รู้เว้ยว่ามันมีเข็มชุบเหมือนกันผมก็เลยปล่อยทีแรกแล้วมันขว้างระเบิดมาไงผมก็เลยคิดว่ามันเหลือตัวเดียวนะเมื่อกี้ก็เลยแบบ พ่ายแพ้ไปนะครับเราก็มาลุ้นกันบีสุดท้ายแล้วก็ไม่ว่าจะแพ้ชนะก็ต้องลงแหละครับเพราะ มันก็เริ่มดึก <laughs> มันก็ต้องเริ่มดึกเหมือนกันแล้วตอนนี้ก็ ใกล้ที่จะแบบ ตีหนึ่งแล้วนะพูดรวมๆก็น่าจะตีหนึ่งผมเอาคิดคู่ไปเล่นดีกว่านะ เผื่อจะได้ใช้แต่ก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่เพื่อนเราก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าข้างนู้นโหดอย่างเดียวนะ รู้สึกแต่ละคนดูมีหัวคาบุกิมีซองวันพันแมนนะครับซองวันพันแมนผมก็มาไม่ทันเหมือนกันถ้ามาทันก็น่าจะได้จัดอยู่นะสำหรับซองวันพันแมนนะครับโอ้โหเนี่ยเมาส์ผมหลอนบ่อยค่อนข้างที่จะบ่อยมากเลยนะ แต่ก็ถือว่าแบบตานี้ไม่ได้มาโชว์ความโหดนะครับก็ถือว่ามารีวิวชุดแล้วกันนะครับสำหรับ ชุดสำรวจหญิงนะครับ ก็อย่างน้อยก็มีตาของการ์ตูนอนิเมะเป็นตาหลังให้เราได้เห็นนะครับประมาณนี้นะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปดักเขาดีกว่าวะ โอ้โหล้มซะแล้วซ้ำดิตายซะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวสำหรับชุดสำรวจหญิงก็นั่นแหละครับคือเขาไม่เอาชื่อมานะแสดงว่าถ้าเอาชื่อแบบชื่อมามันน่าจะอาจจะเสียลิขสิทธิ์เพิ่มหรือเปล่านะเขาก็เลยแบบเขียนแค่ชุดสำรวจหญิงนะก็ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถไป หาซื้อหรือเลือกซื้อกันได้นะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะฟิกเลยนะครับสำหรับชุดนี้ส่วนคู่หูก็อาจจะต้องสุ่มนะครับแต่ผมแนะนำให้รอกิจกรรมแรกมาก่อนนะมันอาจจะยังไม่มานะผมก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะมันมีตาให้แลกไงผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันมาหรือยังนะแต่ผมหาไม่เจอจริงๆนะครับสำหรับแต้มนะครับก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปก็อาจจะยาวไปเพราะผมก็มาเล่นไงมันเลยยาวผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยากให้ดูชุดกันแบบว่าเต็มๆตานะว่ามันประมาณไหนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Let's warm up.